ครับผมและสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภสุคนกลับมาพ้อกันนะครับ กับคลิปแรกของงวดนี้เนาะ เลขกระไดผ่านไปผู้ถือกระถือผู้บ่ถือกระมีนะครับนะ เพราะว่าไปตรงกับเลขอันเลข ธูปเลขอีหยังเลขเจ้าพ่อเจ้าแม่อีกนะยาก ออมสินนะครับ ที่ผมให้ไปก็ได้กะโอเคนะ เลขออมสินของงวดอันนี้ก็ได้ ออกที่หยัง6116ก็ละนะออมสิน ถ้าผู้ใดได้เบิ่งกะ สิโอเคกะผ่านนะครับออมสินก็ได้ แล้วก็สำหรับ หวยใหญ่ หวยใหญ่นี่ จุดสรุปให้ บ่ถือเด้แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งแต้ม2ตัวล่างนะ แต้ม5 4 3 2 1เข้าที่แต้ม2เด้อ เดี๋ยวจังคุยกัน อันนี้เป็นเลขบน เลขบนกะ นี่ละมันเด่นอยู่5 4 6 3ตามลำดับของมัน นะก็มาจับที่ว่าผมจับไอ้ให้มือสรุปนั่นแหละ มันก็เข้าแค่โต๊ดนะครับมันออก761ซึ่งมันติดแน่นอนละ2ตัว ไอ้จะให้พี่น้องไปหาตัว x ใส่อีกตัวหนึ่ง ก็สร้าง อันนี้เป็นชุดสรุปมือสุดท้ายนะครับชุดนี้ ชุดสรุปมือสุดท้าย แต้มก็เลือกเอาถืออยู่ดอกเลือกเอาแต้ม2แต่ว่าบ่ได้เน้นไปที่เลข57นะ ไปเน้นไป93ไอ้เลขล่างก็ได้ก็โอเคนะครับ มาว่ากันงวดไหมเนาะงวดไหม เอาแต้มก่อนแต้ม2ตัวล่าง กูนะ แต้ม2ตัวล่างนะครับ ทั้งหมด อ่ะ งวดนี้ออกแต้มหนึ่งผิด งวดนี้ออก954แต้ม95หรือ59ก็แล้ว59 95ละผ่านงวดวงนึงนี่ก็57 2แต้ม ก็ผ่านนะครับทั้งเบิดมัน28งวด แต้มนี่28งวดผิดไป3งวด นะครับ28งวดผิดไป3งวด นะเป็นสูตรใส่จริงเดินยาวนะครับ เบื้องงวดนี้เป็นงวดที่29ผมจับปากกาได้ผมเขียนรถได้ผม <laughs> งวดนี้เป็นงวดที่29ก็คือ10บนบวกหน่วยบน10ก็คือ6หน่วยคือ1บวกหน่วยล่าง หน่วยล่างคือ7 6บวก1เป็น7 7บวก7เป็น14ได้เลข4 3 2 1แล้วก็0คือเก่า ได้4 3 2 1 0นะครับแต้มงวดนี้ <coughs> นี่มาเขียนไว้ก่อน สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่เด้แต่ผู้ เพิ่นติดตามอยู่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแล้วเพิ่น เดินหน้าไปแล้วละบ่เป็นหยังนะครับเฮ็ดไปก่อนผมเพราะว่าบางทีผมก็บ่มีเวลาเนาะ อันนี้เป็นแต้มเด้อ แต้มรวม2ตัวล่าง4 3 2 1แล้วก็0เป็นแต้มหาตัวนะ ผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มัก ไม่ได้แต้มก็เสียไปจับกับย่างว่าซั่นไม่ จับกับเลขของที่นะจับกับเลขตายตัวก็คือ1 3 5 7 9เหตุแบบนี้นะครับ1อะไรได้4 1 3 1 1 3 1 2 1 1 1 0 1 9คร่าวๆไปก่อน3อะไรได้4 3 1 3 0 3อะไรได้2 3 9 3 8 3 7เท่ากับ0แต้ม5 9เป็น4 5 8 5 7 5 6 7 7 7 6 7 5 7 4แล้วก็7 3 9 5 9 4 9 3 9 2 9 1พูดนะ หลายบ่ <laughs> ทั้งเบิด1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 5 25ชุดนะครับ เป็นเลขล่างคร่าวๆเดี๋ยวให้พี่น้องไปตัดเอาไปตัดเบิ่งก่อนนะมันมีวิธีตัดของมันอยู่ละมันบ่ให้ซื้อถึง25ตัวหรอก <laughs> ก็คือนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ13579นี่มันติดทุกงวดนะครับ เลขล่างนะ เลขล่างของปีนี้นะ เลขล่างของปีนี้1 3 5 7 9เนี่ยติดทุกงวดนะครับ1 1กับ5 9กับ7 3กับ9 7กับ3 1กับ9นะ งวดนี้5งวดนี้5งวดนี้1 1 5 7 1 9 7 9 3 7 9 9 3 3ก็คือ1 3 5 7 9นะครับมันสิติดเลขล่างทุกงวดเพราะฉะนั้นเฮา ปืด เอา1 3 5 7 9มาตั้งเลยนะเอา1 3 5 7 9ตั้งคือเด่นสุดแล้วนะ มันจีออกยังก็ตามมันต้องมี1มี3มี5มี7มี9นะครับ ให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ้งไปคำนวณเบิ้ง หรือว่าไปย้อนเบิ้งเอามีใบตรงใบตรวจยังก็ได้1 3 5 7 9นี่ติดทุกงวดนะครับตั้งแต่ปีนี้นะ ที่นี่ เราก็ต้องหาดับหาเด่นมาตัดนะครับแต่ว่าไอ้พวกหนึ่งนี่12 13 11 10พวกนี้มันเป็นเลขออกยากเด้12 13 11 10แต่19นี่ ผมยังสิเหลือไว้นะครับ19นี่แต่91ตัดนะครับ ตัดคร่าวๆก่อนนะ13ตัดแต่31เอาไว้ มันก็ไปเลขกลับกันมันก็คือจังหลายตัวเห็นบ่มันมี7557 9559นะ7337มันจะกลับได้โตมันก็เลยคือเลขหลายนะครับ มันก็ต้องหาหลักสิบหลักหน่วยมาตัดอีกที่หนึ่ง คือจังกรณี5775นะอันนี้ผมสิตัดคร่าวๆผมคิดว่ามันบ่น่าออกซ้ำนะ ประวัติมัน <laughs> แต่ว่า8338มันออกมาแล้วเด้5995เพิ่งออกไป นะมันก็จิจ่อเขา แคบลงมาอีกนะครับแคบลงมาแคบลงมาเรื่อยๆก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลือ15ชุดแล้ว นะ เหลือ15ชุดแล้วเดี๋ยวจังตัดกันอีกที่นึงนะครับอันนี้คร่าวๆสำหรับเลขล่างนะ โอเค เดี๋ยวเอาของแถมให้ก่อน อันนี้เป็นของแถมเด้อ ของแถมของแถม เอานี่ไปซิมก่อน <laughs> สิแซบบ่แซบลาวเด่นนะครับ901มื้อนี้ ให้จับกับ567กะ9ชุดนะครับถ้าจับก็ได้มันจะได้95 96 97 05 06 07 15 16 17อ่ะหายไป9ชุดนะครับเลขเล่า เป็นเลขบนเด้ <coughs> เล่นบนนะครับ เลขกับทั้งบนทั้งล่างแล้ววะพูดถึงก็ได้แต่ว่าเลขเล่าก็เอาไปลองเบิ่งก่อนนะครับ9ชุดนี่95 96 97 05 06 07 15 16 17หานี่มันมา4หางมือติดแล้วมั้ง4หางวดติดแล้วมั้งเลขเล่านะครับ มันจะมาอยู่บ่มื้อนี้950515นี่ นะครับก็ไปพิจารณาเอานะสำหรับเลขเล่าก็ได้ แล้วก็ สำหรับพี่น้องที่เขาไล่นะครับเขาไล่ผมก็ให้เพิ่มด้วยเบอร์โทรนะครับเพิ่มเบอร์โทรเข้ามา คันไผสิเข้ากลุ่มก็บอกว่าเข้ากลุ่มนะครับผู้ลางคนเพิ่นก็บ่อยากเข้าแต่ว่าก็อยากมีไลน์ผมไว้ เพราะว่าสำคัญมันจะผมสิส่งเลขให้บ่าย 2ซึ่ง บ่าย 2นี่ <coughs> ผู้ลางคนก็ซื้อได้ผู้ลางคนก็ซื้อบ่ได้นะครับ ไอ้ เลขใหญ่น่ะนะพูดถึงเลขใหญ่ แต่ว่าเลขบ่าย 2ชุดนี้เลขอั้นผมนั่นก็ น่าจะได้กันหลายคนนะครับผู้ลางคนก็บ่ได้กลับ ให้ไป นั่นละ15 16 17อยู่ นะชุดนี้เลขอั้นนะบ่ว่า75 57มันอั้น ก็อันนี้นะเป็นไลน์ผมแล้วก็ถ้าไผสิเข้ากลุ่มก็บอกว่าเข้ากลุ่มนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่อยากเข้าเพราะว่าไลน์มันเด้งบางทีมันก็ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งบางทีบ่ได้ปิดเสียงมันก็รำคาญเนาะผู้ลางคนเพิ่น จะเข้าก็แจ้งมานะครับแล้วก็ปิดเสียงไว้เอาก็ได้ตัวใกล้มือจังไลน์มานะ ใกล้มือจังไลน์มาหาผมเพราะว่าไลน์มาคนมันหลายร้อยหลายพันผมส่งบ่ฮู้ว่าผมส่งให้ผู้ใดแน่นะ ก็โอเคนะครับ นี่ละอันนี้หวยใหญ่นะหวยใหญ่คร่าวๆ2ตัวล่างนะครับ เดี๋ยวลืมเขียนวันที่ให้วันที่1 ทับ12บ่64คร่าวๆนะ ตัดออกแล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณ15ชุดเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกนะครับ แต้มมหันก็จังว่าแหละเลือกถูกอยู่ ผมให้ไปเรียกล่างเป็นหยังอ่ะเป็น93บ่ ซึ่งมัน2แต้มเนาะแต่ว่ามันออก57กับ2แต้มคือกัน เมื่องวดนี้ผมสิเลือกแต้มถูกบ่แต่ว่าเน้นๆไปมันก็2 3 4นี่แหละวะแต้มมันก็ได้ถ้าแต้มเฮาบ่หลุดก็ถูกแน่นอนนะครับ เพราะว่า เด่นล่าง13579นี่ติดทุกงวดนะครับภายในปีนี้มันสิบ่มีงวดใดที่บ่มี13579เฮาก็เลยเอามาจับ ตั้งซะเลยนะ ใครสิเป็นตัวดับตัวหยังกะ อย่าไปดับ13579เด็ดขาดนะครับ กะโอเคนะครับ กลับมาพ้อกันแค่นี้นะคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวจัง พ้อกันใหม่นะมื้อแลง เอาหวยลาวไปซิมก่อนนะครับสวัสดีครับ